สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้นะครับก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับในรูปแบบใหม่ นะครับฝั่งสีดำเนี่ย AI ก้าวร้าวนะครับส่วนสีขาวเนี่ยเป็น AI ที่ปรับค่าเทียบเท่ามนุษย์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ AI ผมสีขาวเนี่ยให้เดินม้าโยงขวา ส่วน AI ก้าวร้าวเนี่ยเดินเป็นม้าเทียมโคกุนพลเดี่ยว เดี๋ยวเรามาดูเกมกันครับเกมนี้ตื่นเต้นมากครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งสีขาวเปิดเบี้ยครับ สีดำเดินเม็ดอ่ะจังหวะนี้ผมก็เซตตัวขึ้นมาครับ อ่ะเปิดเบี้ยขึ้นครับ เปิดขึ้นไปครับตอนนี้เปิดตามมาตรฐาน AI เลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างเปิดมาครับดูสีดำเดินนะครับ อ่ะสีขาวเปิดเป็นม้าโยงขวามาตรฐานนะครับโคนผูกเม็ด สีดำเดินเป็นม้าเทียมโคนขึ้นพลเดี่ยว สีขาวเปิดเบี้ยคู่ริมขอไปครับเบี้ยริมนะครับตำแหน่งที่ยอหญิง4อีเหนาแทงกฤษ สีดำขึ้นขุนครับไม่สนใจ นี่ครับสีขาวลอยเลยครับตอนนี้บุกจัดนะครับ เดินเบี้ยตำแหน่งที่ยอหญิง5ครับ สถานบรรพต สีดำเดินเบี้ยครับ สีขาวกินตัดครับแหวกม่านชมจันทร์ สีดำกินดูจังหวะนี้ AI มันกินครับท่านผู้ชม แต้มนี้สีขาวโยกม้ามาตำแหน่งที่ยอหญิง2ครับอาชาจำศีล สีดำเดินม้าคู่ครับปรับเป็นม้าซ้าย สีขาวขึ้นม้าครับ สีดำสะบัดม้าขึ้นมาครับตำแหน่งที่ชอชิง6นะครับองคตควงพระขันแต้มนี้สีขาวเติมโคนครับหวังจะนำโคนขึ้นแท่นสีดำกิน สีขาวใช้โคนกินครับหนโทนั่งแท่น แต้มนี้สีดำใช้ม้าจับอีกทีหนึ่งครับตำแหน่งที่ชอชิง6งูไล่ตุ๊กแก่สีขาวเดินเรือครับมายาลาบสะกดทับแต้มนี้สีดำหลบขุนคูกินโคนสีขาวยัดเลยครับปลาหมอแทกเหงือกแต้มนี้กินตัดสีขาวใช้เรือกินครับรักษาหน้าเบี้ย สีดำเดินเรือขู่ครับตำแหน่งที่ชอชิง8พาลีลังทวีป สีขาวเดินเรือกลับ จังหวะนี้สีดำเล่นเบี้ยแล้วครับตำแหน่งที่ขอไข่5นะครับ สีขาวกินสีดำกินมีเบี้ยคู่กลางกระดานครับ สีขาวเปิดเบี้ยครับทำลายเบี้ยคู่นะครับไกลทองระเบิดถ้ำตาเดินของหมากสีดำครับสีดำยัด โอ้แต้มนี้สีขาวครับเปิดทางสู้ตลอดครับทำลายฮวงจุ้ยครับเบี้ยตำแหน่งที่คอควาย4สีดำเดินโคนเสริมเข้ามาครับตำแหน่งที่คอควาย6นะครับแต้มนี้สีขาวเติมครับ สีดำเปิดเบี้ยครับที่กอไก่5สีขาวยัดแต้มนี้สีขาวนั้นจงใจจะเปิดทางเอาเม็ดเล่นครับและดูการแก้ของ AI ครับ AI กินสีขาวกิน สีดำใช้โคนกินและจังหวะนี้ครับ สีขาวเดินเรือครับตำแหน่งที่คอควาย1ครับ สีดำเดินเรือด้วยครับและสีขาวยันเม็ดอินทราขว้างจักรและดูจังหวะนี้ครับ สีดำเดินมาครับตำแหน่งที่ชอช้าง4ครับ โอ้วิรุณ6กลับครับขู่ตีรุกครับแต้มนี้สีขาวใช้เรือกันสีดำกิน สีขาวกินและจังหวะนี้ครับดูครับหมอนยันหลักครับตำแหน่งที่ขอไข่4สีขาวกินสีดำกินและจังหวะนี้สีขาวครับออกเรือที่กอไก่1 สีดำกินครับ สีขาวรุกดูจังหวะนี้ครับฉายเดี่ยวพันลีครับสีดำ สีขาวกินและจังหวะนี้ดูจังหวะนี้ครับเปิดโคนเข้ามาตำแหน่งที่ขอไข่6ครับ แหวกม่านชมจันทร์ครับนี่ครับสีขาวกดเลยครับสีดำกินสีขาวกินครับรุก สีดำขึ้นขุนครับสรุปตัวตอนนี้ครับสีดำเป็นต่อเบี้ย1ตัวเท่านั้น สีขาวเดินม้าครับแบบนี้สีดำรุก สีขาวติดครับตำแหน่งที่งองู1ครับ นาคมุดบาดาลสีขาวเดินขุนสีดำเดินเรือครับขู่กดกินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยครับสีดำหงายเบี้ยครับหนุมานข้ามลงกาครับ สีขาวก็เดินเบี้ยแบบซื้อๆก่อนครับและดูจังหวะนี้ครับขุนดำเริ่มทำงานครับ สีขาวออกเรือสีดำเดินเบี้ย สีขาวหงายเบี้ยครับและจังหวะนี้สีดำกดกินมาครับถ้าเกิดว่าขุนขึ้นมาครับก็ถูกหงายรุกแต่นี้สีขาวเดินขุนครับและสีดำเดินม้าตำแหน่งที่ยอหญิง2ครับ เกมจบเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาเรือกินลุกครับท่านผู้ชมแล้วก็เบี้ยหงายลุกจนนะครับท่านผู้ชมครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า-Radio